สวัสดีครับแฟนๆ KANGHOH Channel ทุกท่านครับนี่กลับมาพบกันอีกแล้วเนาะวันนี้ก็อยู่เชียงใหม่เช่นเดิมนะครับผมพาแฟนๆมาชมนี่เลยถนนคนเดินวันอาทิตย์นะครับนี่อยู่ด้านหลังเรานะครับผมเป็นถนนคนเดินที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ละแล้วก็เป็นน่าจะใหญ่อันดับต้นๆของประเทศแหละนะมีหลายซอย ยาวเป็นกิโลอ่ะคิดดูนะเดี๋ยววันนี้มาชมบรรยากาศนะในช่วงแบบปลายเดือนพฤศจิกายนแล้วครับวันนี้วันที่24พฤศจิกา2567เนาะมาดูบรรยากาศนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์เราพามาชมว่าบรรยากาศนักท่องเที่ยวการ จับจ่ายซื้อของเป็นยังไงนะครับตามไปชมในคลิปเลยเย้ นี่นะครับก็พามาชมนะถนนคนเดินวันอาทิตย์นะตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงเย็นนะครับผม นี่วันนี้ช่วงนี้ก็ ฤดูหนาวแต่ไม่หนาว มันแค่ได้บรรยากาศคือมืดเร็ว <laughs> นะครับแล้วก็ท้องฟ้าไม่มีเมฆนะครับเนี่ยก็6 โมงก็มืดแล้วนะฮะเนี่ยนักท่องเที่ยวก็เริ่มมาเดินกันแล้วครับวันนี้ก็พาแฟนๆมาชมกันเนาะ นี่นะครับ บรรยากาศถนนคนเดิน นี่นะครับ โอ้ นักท่องเที่ยวเยอะพี่ซองนะเชียงใหม่ช่วงนี้ก็กลับมาพีคเหมือนเดิมนะครับ หลังจากผ่านอุทกภัยมานะนักท่องเที่ยวก็มานะครับส่วนใหญ่อะเท่าที่เห็นเนาะก็ ฝรั่งเยอะแต่จากสถิติที่เขาออกมาเนี่ยจีนกลับมาเป็นอันดับหนึ่งแล้ว ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในไตรมาส ที่3ที่4อะไรอย่างเงี้ยที่ลุงเล็กไปอ่านเจอมานะเนาะข้อมูลคร่าวๆก็คือ นักท่องเที่ยวจีนเป็นอันดับหนึ่งแต่เท่าที่ตาเราเห็นเนี่ยก็แบบนักท่องเที่ยวฝรั่งก็เยอะพอสมควรเหมือนกันนี่นะก็ดูตามคลิปนะครับเนี่ยก็สินค้าต่างๆนะน่ารักน่ารักเนี่ยพี่ซอง200 บาท นี่แล้ววันนี้พี่ซองจะกินอะไรนะ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยช็อปกันนะในบรรยากาศให้แฟนๆชมกันนะครับ เนี่ยบรรยากาศสุดชิลเลยแต่ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเริ่มทยอยมาเพราะว่ามันยังหัวค่ำอยู่นะครับถ้าเป็นช่วงสัก2 ทุ่มอะไรเงี้ยโอ้นักท่องเที่ยวเต็มอ่ะ แต่เราก็ไม่รู้เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆเนาะไปทาง ประตูท่าแพตรงนั้นน่ะน่าจะเยอะเพราะว่าเขาก็มีเปิดไฟประดับด้วยที่เราเคยถ่ายให้แฟนๆชมนะนี่อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับก็จะถ่ายบรรยากาศคร่าวๆให้ชมเนาะส่วนเราจะไม่เน้นเจาะสินค้าอะไรละนะครับให้เห็นบรรยากาศของผู้คนอะไรเงี้ยไปนะครับแล้วก็ ลุงเล็กก็จะเป็นสไตล์บรรยายไปเรื่อยๆนะครับผมให้แฟนๆชมนะผมก็ บางทีก็ให้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเท่าที่รู้นะให้แฟนๆชมกันนะครับผมนี่ เนี่ย ถ้าเรา มองบางทีเหมือนอยู่เมืองนอกกันนะ บรรยากาศชิลๆแล้วก็อากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แต่ก็ไม่หนาว อากาศกำลังสบาย แต่ไม่หนาวเลยนะครับนี่คือจะเข้าเดือนธันวาละถ้าเป็นเมื่อก่อนนะสมัยลุงเล็กกับพี่ซองเป็นเด็กละอ่อนเนี่ย คือช่วงนี้หนาวแล้วหนาวจัดละนะบางทีก็ต้องนั่งเรียนกลางแดดอะครูต้องเอาไปสอนกลางแดดเพราะนั่งเรียนในห้องไม่ไหวมันหนาวแต่ตอนนี้คือโลกเรามันเปลี่ยนไปเยอะจริงๆนะครับภาวะโลกร้อนนี่มีผลมากทำให้อากาศมันยังไม่หนาวแล้วพอมีฝนมันก็ฝนเยอะช่วงนี้นะครับ เนี่ยอ๋อ เป็นโคมไฟนะครับ นี่เนาะก็ถนนคนเดินเนี่ยก็มีมาเป็น10-20 ปีแล้วนะเท่าที่ เรารู้เนาะ ตอนแรกก็อยู่ที่ถนนท่าแพแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งถนนท่าแพเนี่ยคือ เอาสายไฟลงดินก็เลยย้ายมาอยู่โซนเนี้ยชั่วคราวจากชั่วคราวกลายเป็นถาวรไปเลยนะครับตอนนี้คนที่ถนนท่าแพก็บอกทำไมไม่กลับมาคือไม่กลับแล้วครับ คืออยู่ตรงนี้ถาวรไปแล้วนะฮะก็จะมีถนนเป็นสี่แยกกากบาทนะครับแล้วก็มีตลาดเนี่ยอยู่ทั้งสองทั้งสี่ด้านเลยก็คือถนนเนี้ยตรงไปตรงถึงวัดเจดีย์หลวงเนาะแล้วก็มีถนน ราชดำเนินที่ขวางหน้าเราอยู่เนี่ยก็เป็น กากบาทสี่ด้านนะครับความยาวรวมกันก็ หลายกิโลอยู่ นะครับนี่ เนาะพามาดูบรรยากาศนะครับผม โอ้นักท่องเที่ยวเยอะ ของไอ้ตรงเนี้ยมันขึ้นชื่ออยู่ละ เป็นแหล่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวต้องมาเดินนะครับแล้วก็สินค้าไม่แพงพี่ซองนะหลายๆหลายๆอย่างนะครับสินค้าพื้นเมืองสินค้า handmade เนี่ยรูปวาดก็มีนะครับเนี่ย ก็ไม่แพง ถ้าในเชียงใหม่เนี่ยซื้อของแบบของพื้นเมืองเนี่ยเนาะแต่มาซื้อที่นี่ก็ถือว่าราคาดีใช้ได้นะครับ แล้วก็อีกแหล่งหนึ่งก็ ตลาดวโรรสกาดหลวงนะครับอันนั้นก็ พวกสินค้าเสื้อผ้าอะไรเนี่ยราคาก็จะ ไม่แรงมากนะครับ มาคุยกันได้ด้วยนะต่อราคากันได้ พี่ซองสนใจอะไรครับ เห็นมองมีทาโกะยากิด้วย
สนใจไข่นกกระทา
อ๋อมีไข่นกกระทา แล้วตรงนี้นะครับก็เนี่ยฮะเป็น center เราเรียกว่าแยกกลางเวียงนะครับ เมื่อก่อนก็ตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางของเมืองเก่า เมืองเชียงใหม่เนาะอุ้ยพี่ซองดูไปทางนู้นนะคนเยอะมากนะ
คนเยอะเลยเนี่ย
โอ้ มีแต่หัวคนก็เดินไปถ่ายนี่แหละครับ
เราจะบุ่นเข้าไปไหม เดินไปบุ่นนะปะ
ไปถ่ายเดี๋ยว อันนี้วนให้แฟนๆดูนะครับ แบบพาโนรามา นะทางนู้นก็มีนะครับ ทางนู้นก็ไปทางวัดพระสิงห์นะ แล้วก็จากจุดที่เราเดินมาเนี่ยก็คือเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ ที่เราเดินมาเมื่อกี้นะครับ ที่เราเปิดคลิปนะ โอเค โอ้ คนเยอะมาก อ๋อ เดี๋ยวจะ เคารพธงชาตินะครับ6 โมงพอดีนะ แล้วสิ่งที่ชาวต่างชาติทึ่งก็คือคนไทยหยุดเดินอ่ะ หยุดเคารพธงชาตินะ แล้วเขาก็เอาไปทำเป็นไวรัลในคลิปนะ <laughs> ว่าคนไทยแบบเป็นชาติเดียวในโลกหรือเปล่าที่แบบหยุด เคารพเพลงชาติเนี่ยนะฮะนะโอเค เดี๋ยว ขอหยุดเคารพธงชาติก่อนนะครับ แล้วก็เชียงใหม่ก็จะมีถนนคนเดินใหญ่อีกที่หนึ่งก็คือถนนคนเดินวัวลาย ซึ่งก็ไปค้นคลิปเก่าเราได้นะครับ เราก็ไปถ่ายบรรยากาศมาให้ชมหลายครั้งอยู่นะครับ ถนนคนเดินวัวลาย นี่ดูพี่ซอง โอ้โหเราก็เดินไปเรื่อยๆนะเอาบรรยากาศให้แฟนๆชม อาจจะไปเกือบๆถึงประตูท่าแพก็ได้ นะ นี่นะฮะ สองข้างทางก็คึกคัก แล้วร้านค้าต่างๆที่เปิดอยู่เดิมอ่ะก็ได้พลอยได้อานิสงส์ไปด้วยนะครับ ได้ขายของเนี่ยดูสิ ร้านนี้ก็แบบดูชิวอ่ะ ข้างในอ่ะเขาขายอะไรเสื้อผ้านะ ทำใหม่เลยนะครับ ก็คือ รองรับนักท่องเที่ยวเนี่ยดูนะครับ ทุกอย่างก็ขับเคลื่อนไปได้ตามปกติ เชียงใหม่ก็เข้าสู่หน้า high season เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ แต่ช่วงหลังเนี่ยช่วงฤดูฝนอะไรนักท่องเที่ยวก็มากันนะมันจะเป็นฤดูบางทีถ้าหน้าฝนนะก็จะเป็นแบบ นักท่องเที่ยวตะวันออกกลางมาดูฝนโอ้นะ เนี่ย สิ่งที่เขาอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเนี่ยเขาก็จะมาดู นี่นะ โอ้เยอะจัง Welcome to Thailand นะครับ เราก็พูดเราเห็นนักท่องเที่ยวแบบนี้เราก็พูดทุกคลิปว่า Welcome to Thailand Welcome to เชียงใหม่นะครับผม นี่มาเที่ยวประเทศไทยกัน เนี่ยแล้วก็ ข้อมูลล่าสุดเนี่ยนักท่องเที่ยวไทยทะลุ 30 ล้านไปแล้ว ถึงเดือนพฤศจิกาเนี่ยนะนักท่องเที่ยวไทยเข้ามาสู่ประเทศไทยเนี่ยทะลุ 30 ล้านคนไปแล้ว ซึ่งก็เป็นสถิติใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานะตลอดนะครับ เนี่ยไปเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยเดินด้วยกันไปยาวๆ คลิปนี้ก็จะเปิดบรรยากาศให้แฟนๆชม เนี่ยนะฮะให้มาดูบรรยากาศนักท่องเที่ยวนะ ส่วน สินค้าอะไรเนี่ยเราจะไม่ค่อยจะได้เจาะเท่าไหร่
สนใจไปร้านนี้ได้ค่ะ
นี่นะครับ เดินมาถึงตรงนี้ก็มี ร้านขายกล้องเก่าพี่ซอง อุ้ยเก๋ว่ะ เออมีเยอะเลยหลายรุ่นเลยนะครับ เนี่ยใคร เล่นกล้องเก่านะ จะมีร้านเดียวในถนนคนเดินเลยพี่ซอง เฮ้ยเก๋ว่ะ แล้วก็นะครับ ราคาไม่แพง อายุขั้นต่ำนี่ก็แบบ40-50 ปีอ่ะมีนะเนี่ยโอ้โหยุคเก่าๆมีฟิล์มขายด้วยพี่ซองนะคลาสสิกมาก ใครเล่นกล้องเก่าเนี่ยมาได้เลยนะครับ ราคาก็คุยกันได้นะครับผมนี่เนาะอยู่ที่ถนนคนเดินขายทุกวันอาทิตย์นะครับโซนทางเดินไปวัด พระสิงห์นะฮะจะอยู่ด้านข้างนี้เนี่ย มีชาวต่างชาติมา สนใจดูเยอะมากเลยนะครับ ขายดีมากอย่างลุงเล็กมายืนดูเมื่อกี้โอ้ยออกไปหลายตัวเลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นโอเด้ง ไว้มีโอเด้งญี่ปุ่นด้วย ทุกคนนี่อร่อยด้วยนะ เพราะว่าเมื่อกี้เรากินไปละ นะครับ แม่ค้าเป็นฝรั่งนะครับผม อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อเป็นคนไทยนะครับ แต่ผมทองเฉยๆเนี่ยนะมาอุดหนุนกันได้นะครับ ก็คือเนี่ยโซนตรงนี้นะครับ ตรงนู้นก็จะไปวัดพระสิงห์เนาะจากไอ้สี่แยกกลางเวียงที่เราบอกเนี่ยก็เดิน มาทางตะวันตก นะเดินมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเจอก็แวะซื้อได้นะครับ ถ้าหลัง2 ทุ่มไม่ต้องมาแล้วครับหมดนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูจุดอื่นกันต่อครับผม โอ้พี่ซองดู บ้าบิน ดูแถวคนต่อคิว
แสดงว่าอร่อยนะ
แสดงว่าอร่อยนะครับ น่าจะขายดีอ่ะ ดูสิ โอ้ดูเราเห็นคิวแล้วเนี่ยชาวต่างชาตินะ ชอบมาขนมไทยของเรา เราก็ดีใจเนาะเนี่ย <laughs> นี่ดู ยิ่งดึกยิ่งคนเยอะพี่ซองดูสิ นะ โอ้ไม่น่าเชื่อเลย เนี่ยดูคิว <laughs> นี่คือรอ กิน
7 ชิ้น 20
7 ชิ้น7 ชิ้น 7 ชิ้น20ถูกมาก โอ้นะครับนี่ฮะมาถนนคนเดินเนาะของก็ไม่แพงนะครับแล้วก็อร่อยด้วยนะเดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยมาลองวันนี้อิ่มแล้วเรากินหลายอย่างนะโอเคครับไปต่อ นี่นะครับ ดูตามเราไปเรื่อยๆเลยนะฮะดูบรรยากาศเนาะครับผม ส่วนใครถ้าไม่อยากฟังเสียงลุงเล็กก็ปิดเสียงดูแต่ภาพก็ได้นะครับผม <laughs> นะ บางทีเราก็แบบความชอบของคนไม่เหมือนกันเนาะบางคนอยากจะดูแต่ภาพก็ปิดเสียงได้ครับไม่เป็นไรนะฮะแต่ถ้าอยาก ฟังเราบรรยายไปเรื่อยๆเนี่ยก็อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับผม อุ้ยอะไรเนี่ย อุ้ยขนมอะไร
เอา20ค่ะ
ขนมอะไรนะ อ๋อขนมไข่เต่าใช่แล้ว นะครับ เอาแต่สีเหลือง <laughs> เลือกได้ด้วยนะว่าเอาแต่สีเหลือง <laughs> แม่ค้าใจดีนะครับ <laughs> โอเคนี่ขนมไข่เต่านะครับผม นี่ เครื่องเงินก็มีนะครับเครื่องเงินนี่เนาะครับผม เดินมา แค่นี้พี่ซองก็หิวแล้ว นะครับเติมพลังด้วยขนมไข่เต่านะครับผมขนมไข่เต่าก็เป็นขนม ขอกินก่อน <laughs> ขนมพื้นบ้านเนาะขนม โบราณโบราณของคนไทยนะครับ อร่อย ไม่หวานมากนะครับ นี่ เนาะแล้วตรงเนี้ยมันก็จะมี เกาะกลางเราก็จะเดิน ด้านซ้ายไปก่อน คนเยอะมาก แล้วทีเนี้ยคือตรงท่าแพมันมีเปิดไฟพี่เสริงเปิดไฟที่ตั้งแต่ตอนลอยกระทงอ่ะตอนยี่เป็งแล้วก็เปิดยาวไปจนถึงวะปีใหม่วะ เนาะนักท่องเที่ยวก็จะได้มาดูไฟด้วยถ่ายรูปแล้วก็ เลยมาเดินถนนคนเดินต่อเนี่ยนะฮะ ดูพี่สอง คนเยอะมากนะครับโอ้ยนี่ขายไม้แกะสลัก เป็นไม้มะม่วงไงดูสิ โอ้ ของแปลกๆเยอะกล่องจุ่มก็มีกล่องจุ่ม <laughs> กล่องจุ่มนะครับนี่โอ้ยตรงเนี้ย คนเยอะมาก เนาะเยอะทั้งสองฝั่งเลย เดี๋ยวก็เราจะบุ <laughs> ญคนไปให้แฟนๆชมกันนะครับ โอ้โห คนเยอะจริงๆ เนี่ยแล้วตรงนู้นมีนวดด้วยพี่ตอง ข้างในนู่นนะมีเป็นนวดเท้าโอ้เดินเหนื่อยๆนะเดินเหนื่อยๆมานวดเนี่ย ชาวต่างชาติชอบมากเลย
คนชอบนวด
โอ้คนชอบนวดนี่ feel แบบ ฟินอะ
ทำไม่ไหว
พี่ตองไม่ชอบนวด พี่ตองเป็นคนขี้จักรจี นะครับ ดูเสื้อผ้าเมือง299เนี่ย สวยมากนะครับ โอ้ นักท่องเที่ยวเยอะ นี่นะครับ เมื่อกี้ติดรถไอติมครับ ติดรถไอติมหรือพี่ซองอยากกินไอติม <laughs> แล้วมีรถไอติมมาโผล่มาขวางหน้านี่เนาะ นี่นะครับแล้วก็ถนนเส้นนี้เราเคยมาถ่ายแล้วว่ามันมีวัดเยอะมาก มีเป็น10 วัดอ่ะ คือถ้าใครมาไหว้พระ9 วัดในเชียงใหม่อ่ะมาเส้นนี้เส้นเดียวเลย
ใช่
ได้ครบเลยนะ
ดูคลิปเรา
ในเวลาชั่วโมงเดียวเราก็เคยทำคลิปแล้วนะฮะย้อนไปดูได้ไหว้พระ9 วัดในเชียงใหม่ใช้เวลา1 ชั่วโมงทันไม่ทัน นะเนี่ยฮะ ขวามือคือวัดพันอ้น เนี่ยวัดพันอ้นนะครับแล้วซ้ายมือวัดอะไรวะ
วัดสำเภา
วัดสำเภา <laughs> จำชื่อไม่ได้
กินเพียบเลยเนี่ย
แล้วในวัดพันอ้นเนี่ยก็มีร้านด้วยร้านกับข้าวร้านของกินเนี่ยนะขายอยู่ข้างในเดี๋ยวเราเดินเส้นหลักก่อนพี่ส่งนะ โอ้โหดูสิ ขนมขันเก่าก็อร่อย กินไปด้วยเดินไปด้วยพูดไปด้วยนะครับ นี่เนาะ โอ้ นี่วัดสำเภา
ของไปให้แม่วัดสำเภา
วัดสำเภาข้างในก็มีของกิน อยู่นะข้างในนะครับ ดูตามภาพเลยเนี่ย ของกินเยอะแยะมีที่นั่งด้วยพี่ซอง มีที่นั่งตรงกลางให้นั่งกินนะครับ นี่ มันเป็นสิ่งที่ Amazing สำหรับชาวต่างชาติเนาะที่เขาไม่เห็นอย่างสมมติเราสวมวิญญาณเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยเราก็อยากมาเห็นเนาะ
ใช่
ครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ย
หมดแล้ว
นะแล้วก็ วันนั้นดูการจัดอันดับของนิตยสารอะไรสักอย่างเนี่ยระดับโลกเนี่ยเขาบอกว่า เชียงใหม่ ติดอันดับ5ของโลกที่มีนักท่องเที่ยวมาเยือนมากที่สุดในโลกอันดับหนึ่งคือใครรู้ไหม
กรุงเทพ
แบงคอก <laughs> ครับผมอันดับหนึ่งคือกรุงเทพนะครับ แล้วจากกรุงเทพเขาก็มาต่อไง นะเราก็ได้แบบอันนี้ส่งผลพลอยได้มาด้วยแล้วก็ เชียงใหม่เนี่ยก็มีไฟบินตรงเยอะมาก นะบินจากต่างประเทศแล้วก็ บินตรงมาลงเชียงใหม่เลยนะครับเนี่ยมันสะดวกนะครับ อยู่นู้น อาร์ต เนี่ยถ้ายิ่งใกล้ประตูท่าแพเท่าไหร่เนี่ยคนยิ่งเยอะ เพราะว่าส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจะ มาที่ประตูท่าแพก่อนแล้วก็เดินมาถึงตรงนี้นะครับผม นี่นะ บรรยากาศ
สุเทพเป็นศรีประเพณีเป็นสง่าบุปผาชาติล้วนงามตา งามล้ำค่านครพิงค์ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวสู่ถนนคนเดินวันอาทิตย์จังหวัดเชียงใหม่
คนเยอะมาก 6 โมงกว่าๆเอง
ประจำวันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายน 2567 เสียงที่ท่าน
เฮ้ยกระเป๋าพี่ซองก็เคยสอยไม่ใช่เหรอ
เคยมีแล้ว
ได้ยินอยู่ในขณะนี้จาก
ฮะ
มีแล้ว
ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการสี่
ซื้อแล้วใช่ไหม
ซื้อแล้ว
แยกกาเวียง
นะกระเป๋าน่ารักนะครับ
ยินดีให้บริการทุกท่านที่สอบถามเส้นทางหรือติดต่อสถานงานต่างๆ
ดูสิ ใช่
นคนพลัดหลงทรัพย์สินสูญหาย
เนาะ กระเป๋าพื้นเมืองเนี้ยก็มี
ทำ
เยอะแยะเลยนะครับ
พร้อมมีเจ้าหน้าที่
แล้วก็
เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ขั้นด้วยลูกชิ้น
ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่
<laughs>
ตำรวจท่องเที่ยว
นี่ผัดไทยเนี่ยผัดไทย
จราจร
เจ้านี้เคยซื้อกินแล้ว
ในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบ
อร่อยอร่อย ตอนนั้นหิวก็เลยซื้ออร่อยมาก
คณะกรรมการถนนคนเดิน
โอ้ย
ความสนใจให้ทุกท่านในการจับจ่ายและสินค้าถนนคนเดินได้อย่างปลอดภัย
บรรยากาศ <laughs> สุดคึกคักนะครับ อ่ะไปต่อ ด้วยกันยาวๆนะครับ เราอาจจะเดิน ไม่ถึงประตูท่าแพนะ
ของเราเป็นถนน
เอาประมาณเนี้ย
จำหน่ายสินค้าโอท็อปและผลิตภัณฑ์
ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้ามองไปไกลๆก็คือ ประตูท่าแพ แลนด์มาร์คสำคัญของเชียงใหม่อีกแห่งหนึ่งนะอยู่นะไกลตรงนู้นนะครับผม เนาะก็เป็นบรรยากาศ วันนี้ มาเที่ยวนะครับ ก็ ไหนๆก็เลย <laughs> ถ่ายให้แฟนๆชมกันไปเลยนะนี่เราก็ไม่ได้มาถ่ายให้แฟนชมนานนานละ คลิปล่าสุดก็เกือบปีแล้วมั้งที่ตอนที่เรามานะแฟนๆก็น่าจะคิดถึง <laughs> นี่นะครับ เยอะจริงเยอะจริง แล้วยิ่งดึกยิ่งเยอะ นะสัก 2-3 ทุ่มเนี่ยยิ่งแน่นเลยตรงนี้บางทีเดินไม่ได้อ่ะ คนมันแบบ แน่นๆ ดู โอ้ เยอะจริงเยอะจริง เอาเห็นแต่หัวคน แม่ค้าก็ กาม่วนขายหมาน ขายดิบขายดีนะครับ ก็แปลว่าขายดิบขายดีนั่นแหละกาม่วนขายหมานเนี่ย <laughs> คำว่าหมาน กำเมืองก็แปลว่าเฮงนะครับ เฮงเฉยๆนะครับ ไม่มีสวย <laughs> เฮงเฉยๆหมานนะครับ ทำอะไรแล้วก็หมานหมานเนี่ยก็คือแบบเฮงๆอย่างเงี้ยครับรวยๆ ร่ำรวยนะครับ ดูพี่สอง
คนเดินของเรามีจุดแลกเปลี่ยนเงินตราอย่างไม่เก็บเงินท่านสามารถสอบถามกับเจ้าหน้าที่หรือผู้ค้า
คนเยอะมากนะครับ แน่นตับ ว่าแน่นตับช่วงนี้เชียงใหม่แน่นตับ แต่เราก็
โดยมีศูนย์อาหาร
ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่าน
ท่านสามารถใช้บริการได้ในวัดต่างๆ
อยู่นะครับ
เช่น วัดหมื่นล้าน วัดสำเภา
คือมาเที่ยวเชียงใหม่อ่ะ
วัดคำเปา
ผู้คนก็แบบอัธยาศัยอ่ะเรา
วัด พร้อม
มั่นใจอย่างนั้นนะว่า คนเราก็อัธยาศัยดีอะไรเนี่ยต้อนรับนักท่องเที่ยวยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ
ต่างๆที่แจ้งมา
ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของคนไทยนั่นแหละ
ใช้บริการ
นะครับ ที่ ดึงดูดนักท่องเที่ยวผูกมัดใจคนต่างชาตินะครับ นี่ แล้วเที่ยวเชียงใหม่ก็ค่อนข้างปลอดภัยแหละ นะมีความปลอดภัยสูง ดูสิ โอ้ มีทุกชาติ
วัดหมื่นล้านนี่เขาก็เปิดแล้วอ่ะเมื่อก่อนเขาปิดนะเนาะ
<laughs> วัดหมื่นล้าน อ๋อ ตรงนี้ก็อีกวัดหนึ่งนะครับเนี่ย แค่เวิร์งนี้เราเดินผ่านมาก็มี3วัดละ นะครับวัดหมื่นล้าน ก็ขายของเหมือนกันนะครับเมื่อก่อนไม่มีเนาะเมื่อก่อนยังไม่เปิดนะครับตอนนี้เปิดขายละ วัดหมื่นล้าน วัดหมื่นล้านก็เป็นวัดชื่อมงคลด้วยนะ
ใช่
คือมาไหว้จะได้หมื่นล้าน <laughs> เราก็มาไหว้บ่อยๆแต่ยังไม่ได้สงสัยยังไม่ถึงคิว นะครับผมอยากได้หมื่นล้านของเขาบ้าง <laughs> เอาละตอนนี้เอาแสน sub ก่อน <laughs> อ้อนแฟนๆทุกคลิปนะครับว่าขอแสน sub <laughs> ช่วยกดหน่อยนะครับตอนนี้ 5,000 กว่าเอง <laughs> ดูที่พี่ซอง แล้วตรงนี้มันก็มีร้านชิวๆร้านหนึ่งอยู่ข้างบนนะขึ้นไปข้างบนมันจะเห็นวิวแล้วถ่ายรูปสวยมากเป็นร้านปิ้งย่างเนาะ ท่าแพกริ้วนะครับผมนี่ดูสิ อ๋อทุกคนเยอะมาก <laughs> โอ้ อันยองอาเซโยนะครับ น่าจะเกาหลีเนาะดูนะครับเล่นกล้องอะไรกับเราเนี่ย นักเที่ยวก็น่ารักนะครับ เนี่ยแล้วก็มาอย่างเงี้ยเห็นไหมเศรษฐกิจหมุนเวียนนะเงินสะพัดจริงๆ เนาะ โห สุดๆอ่ะพี่ซอง เนี่ยแล้วข้างหน้าเราก็เป็นประตูท่าแพแล้วเดินไปถึงประตูท่าแพเลยแล้วกัน นะ แล้วก็ เดี๋ยวไปแอบแวบไปดูไฟนิดนึงก็ได้เขาเปิดไฟนะครับ เปิดไฟยาวๆเลยถึงนู่นอ่ะ ปีใหม่กุมภานู่นแหละนะแล้วก็จะมีสงกรานต์อีกทีนึง แต่เขาจะไม่ได้เปิดทุกวัน เขาจะมีช่วงเวลาเปิดนะศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยครับ ช่วงที่นักท่องเที่ยวเยอะๆ อู้ ถ้าไม่มีถนนคนเดินเนี่ยเราเดินขนาดนี้นี่เราเหนื่อยแล้วนะ อันนี้มันเดินไปเพลินไปเนาะ
ดูของไป
นี่นะครับ โอ้ เยอะมากคนเยอะจริงๆ เอาเราก็จะถ่ายคลิปประมาณนี้เนาะว่า บรรยากาศนักท่องเที่ยวเนี่ยในช่วงของเดือนพฤศจิกาเนี่ย เป็นยังไงนะครับเยอะจริงเยอะจริงแล้วอย่างตอนนั้นเราไปแม่กำปองแม่กำปองก็เยอะเราคิดว่าดอยแต่ละดอยในเชียงใหม่ก็น่าจะแน่นเหมือนกันนะครับ โอ้ดูสิพี่สอง ว้า คนเยอะจัง สุดยอดเลยนะครับ เห็นนักท่องเที่ยวเยอะๆเราก็ดีใจกับประเทศเรา <laughs> นะภูมิใจว่าเราก็เป็นจุดหมาย สำคัญจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวเขามากันนะครับนี่ข้างหน้าประตูท่าแพ เนี่ย
ข้ามไปนะ
ถึงแล้วนะครับเดินมานี่เกือบโลนะเนี่ย ไม่ใกล้เลยนะ <laughs> แล้วยังไม่ทั่วนะ1 โลของเราก็คือยังไม่หมดมันยังมีไปทางวัดพระสิงห์อีกไปทางวัดเจดีย์หลวงอีกนะครับ นี่ ประตูท่าแพนะเดี๋ยวแวะไปดูประตูท่าแพแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เขาก็มีขาย รถติด โอ้ นะฮะแล้วก็ ไหลตามเข้าไป ไหลไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ พี่ซอง เขาเปิดไฟแล้ว แล้วก็สวยเหมือนเดิมเลยนะ ตรงไกลๆนู่นน่ะ เดี๋ยวเดินไปดู โอ้ย คนเยอะนะฮะ เนี่ย ใครมาเชียงใหม่ช่วงนี้กำไรนะครับ กำไรสุดๆ เดี๋ยวนี่ ไปถ่ายเช็คอินก่อนเนี่ยครับ ประตูท่าแพนี่นะครับ ทุกคน ต้องถ่ายกับป้ายนี้ แสดงว่ามาถึงท่าแพแล้ว
เชียงใหม่ก็ต้องมาถ่าย
ถึงเป็นคนเชียงใหม่ก็มาถ่าย ดูพี่ซองแน่ๆ เขาไม่ปิดถนนนะครับ เขาก็เปิดไฟแล้วก็ให้รถวิ่งผ่านนี่แหละ เรายังไม่เคยขี่รถ ลอดมาเลยนะเนาะส่วนมากคือเดินอย่างเดียว นี่โอ้ อะไรบรรยากาศนะครับ สุดยอดเลยนี่นะฮะ เห็นไหมเนี่ย เห็นอยู่นะครับ กล้องมัน น่าจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ดูฮะโอ้ เนี่ยฮะ บรรยากาศของ ซุ้มประตูไฟนะครับผม เนี่ยนักท่องเที่ยว ชื่นชอบมาก เดี๋ยวจะข้ามไปนะครับ แต่รถเยอะจัง รอ รถแป๊บหนึ่ง ข้ามได้ไหมอ๋อเดี๋ยวข้าม <laughs> ข้ามนี่ต้องระวังรถหน่อย โอ้เนี่ยครับนักท่องเที่ยวก็ Amazing นะครับผม มาถ่ายรูปกัน เนี่ยฮะซุ้มนี้ก็สร้าง ตอน ประเพณีลอยกระทงนะฮะหรือยี่เป็งเชียงใหม่เนาะแล้วก็เปิดยาวมาจนถึงตอนนี้นะครับ ก็ตอนนี้จะเปิดเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์ นะนี่สวยงามมาก นี่เนาะถ้าใครมาเชียงใหม่แล้วก็ตรงกับวันอาทิตย์ก็มาถ่ายกับซุ้มได้แล้วก็เดินถนนคนเดินกันนะครับผม นี่เนาะอุ้ยสวยครับพี่ทองนะสวยถึงตอนนี้ก็ยังสวยอยู่เนี่ยดูสิอ๋อพี่ซองถ่ายเก็บไว้หน่อยเดี๋ยวเราไปลงเพจนะครับเราก็มีเพจชื่อเดียวกันก็คือแกงโฮรีวิวนะครับผม เพจ Facebook นะก็ไป ติดตามกันได้นะครับนี่เนาะเป็นบรรยากาศมองย้อนกลับไปตรงนั้นเป็นประตูท่าแพที่เราเดินมานะสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไงดีเอาจบตรงนี้นะเพราะว่าตรงจุดอื่นก็น่าจะคนเยอะเหมือนกันนะครับผมนี่เป็นบรรยากาศคร่าวๆของถนนคนเดินเชียงใหม่วันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายน 2567 นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยสำหรับคราวหน้าจะไปไหนเนี่ยติดตามเลยนะครับรับรองสนุกทุกคลิปนะครับตามเราไปต่อนะครับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย